คู่รักสุดสวีทลาออกวงการบันเทิงเพื่อลูกจริงไหมไปฟัง เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการระหว่างนางเอกชื่อดัง ยุ้ย-จีรนันท์ มะโนแจ่ม และนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ธันน์ ธนากร หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานมาแล้ว สี่ ปี หลายคนต่างลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีทายาทคนแรกสืบทอดตระกูล จนกระทั่งล่าสุดมีข่าวว่าสาวยุ้ยเตรียมออกจากวงการบันเทิงเพื่อปั๊มทายาทจริงหรือไม่ สาวยุ้ยก็ได้มาเปิดใจเคลียร์ประเด็นนี้ผ่านรายการคุยแซบโชว์ได้บอกว่าจริงๆจะบอกว่าหลายคนตกใจ คิดว่าพี่ยุ้ยจะลาออกจากวงการบันเทิงแล้ว จริงๆไม่ได้ลาออกแต่ขอเบรกแป๊บนึง เพราะตั้งใจอยากมีน้อง งานที่ทำค่อนข้างเครียด ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีไม่ได้พักเลย ละครที่ได้รับคือหนักมาก ทั้งบูและร้องไห้ เคยคุยกับคุณหมอเขาบอกว่าถ้าทำงานหนักแบบนี้มีลูกไม่ได้แน่ๆ และอายุก็มากขึ้นด้วย เลยตั้งใจอยากให้เวลากับเขาสักหนึ่งปีเต็มๆ ที่จะตั้งใจมีน้อง สามีก็ไม่ได้รับงานละครเหมือนกัน เพราะยุ้ยคิดจะพักเพื่อดูแลตัวเอง เขาก็จะพักเพื่อดูแลตัวเอง ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสบายๆ